มีคนอีกนับล้าน
ให้สรุปว่าเราอัดแล้วเหรอเนี่ย
โฆษณา
เรายังไม่ได้อัดนะเพราะว่าวันนี้
ยังมีสินค้าอีกมากมาย
<laughs> ดูนะเอ๊ะเราอัดหรือยัง
จากคุณบริษัท
สวัสดีวันเสาร์ค่ะสวัสดีวันเสาร์ที่ห้า
เข้าถึง
กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เอ อี ถ้าคุณชื่น
เจอกับตินะคะวันนี้มาทักทายก่อนที่จะออกรายการ
ไร้ขีดจำกัดติดต่อ
ดูติก็ใส่เสื้อใหม่เปลี่ยนสไตล์
เก้า สาม ห้า สอง
ดิ้ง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 เนี่ยวันนี้สับผมมาผมเลยดีดนิดนึง นะฮะ
เอานี่ไป
วันนี้เราจะคุยกันเรื่องความกลัวนะความกลัวของคนความกลัวของมนุษย์ ที่หลายคนบอกว่า มันเป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิตนะในมันเป็นอุปสรรคของการ ทำให้คนเจริญเติบโตก็คือความกลัวนะคะเราจะกำจัด
บรรยากาศการเดินรถไฟในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ตั้งแต่สถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ความกลัว ไปโดยวิธีไหนยังไง
ถึงสถานีรถไฟสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส
นะมันมีวิธีแก้ไขยังไงวันนี้ตินั่งกินข้าวต้มปลาอยู่เนี่ย
สามารถเปิดทางและกลับมาให้บริการตามปกติแล้วตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาหลังจากวันนี้ต้องหยุดชะงักทั้งวันจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดเส้นทางรถไฟ
แต่เพิ่งมาถึงได้สักพักหนึ่งแล้วรถติดมากนะวันเสาร์เลยไม่รู้รถติดมาก ขอจะพูดไปด้วยกินไปด้วยแล้วกัน นะไม่ใช่นิสัยไม่ดีนะนิสัยดีดีโคตร
ระหว่างสถานีจะนะท่าแมงลัก
นิสัยดีโคตรค่ะ
พื้นที่หมู่แปดบ้านโคกม้าตำบลบ้านนาอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาทำให้ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดหรือ อี โอดีได้รับบาดเจ็บสามนายขณะเข้าเคลียร์พื้นที่และเหยียบกับระเบิด
เอาน้ำร้อนมาด้วย การอะไรที่มันต้มเองนี่มันสบายใจนะ
รวมทั้งชาวบ้านที่ไปหาปลาเหยียบกับระเบิดบาดเจ็บอีกหนึ่งรายโดยมีกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงเข้าเคลียร์พื้นที่เส้นทางรถไฟในจุดเสี่ยงทุกจุดในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก่อนที่จะมีการเปิดทางให้รถไฟวิ่งตามปกติด้วยความปลอดภัยสูงสุด
ท่านผู้ชม เดี๋ยวที่ ใส่ไวไฟก่อน ชีวิตง่ายๆก็คือชีวิตที่เป็นอิสระนะคะเราไม่ต้องไป
นายกรัฐมนตรีห่วงกลุ่มวัยทำงานที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ไปขึ้นอะไรกับใครยังไง
แต่ไม่แสดงอาการอาจแพร่เชื้อให้ผู้ที่มีโรคประจำตัวผู้สูงอายุเสี่ยงทำให้เสียชีวิตได้คุณยุวธิดาผู้คำนวณรายงานค่ะ
สิบสองสี่ศูนย์
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ภายในประเทศไทยเป็นรายวันโดยเฉพาะสายพันธุ์โอไมครอนที่ระบาดอย่างรวดเร็วและยังคงมีทิศทางที่เพิ่มขึ้น
อืม เดี๋ยวที่ดูกันนะ
จากผลการตรวจ เอ ที เค ของประชาชนซึ่งรัฐบาลและสบคยังคงรณรงค์ให้ประชาชนและผู้ประกอบการสถานศึกษาปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัดและจัดทำแผนเผชิญเหตุเพื่อให้สามารถอยู่ร่วมกับโควิด
เข้าสู่ระบบไวไฟ กี่เครื่องวันนี้ วันนี้สี่เครื่อง อนาคตหกเครื่อง
สิบเก้า ได้ที่สำคัญนายกรัฐมนตรีฝากถึงกลุ่มวัยทำงานขอให้ลดการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้สูงอายุผู้มีความเสี่ยงที่จะมีอาการรุนแรง
ที่ก่อนนะ เบื่อ นะคือทุกวันนี้กินข้าวอะไรก็เบื่อ
และคนในกลุ่มวัยทำงานอาจจะติดเชื้อโควิดแต่ไม่แสดงอาการและยังสามารถใช้ชีวิตต่อไปได้อย่างปกติแต่เมื่อสัมผัสใกล้ชิดกับผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยติดเตียงรวมไปถึงผู้ที่มีโรคประจำตัว
ดูดีได้เนี่ย ก็เลยขอกินไข่เจียว ขอกินข้าวต้มปลาแบบจืดๆขอเลยกินจืดไว้ก่อนนะฮะ
อาจทำให้กลุ่มคนเหล่านี้มีอาการหนักถึงขั้นเสียชีวิตได้
เป็นการคือการกินจืดเนี่ยมันดีอย่างหนึ่ง
นายกรัฐมนตรีฝากขอบคุณประชาชนและผู้ประกอบการรวมไปถึงภาคเอกชนทุกภาคส่วน
ตรงที่ว่าไม่อ้วนและก็ตรงที่ว่าไม่มีความดัน
ที่ให้ความร่วมมือปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด
ตัวติไม่มีความดันเลยนะในชีวิตนี่คือหาความดันสูงยาก
ตลอดจนเวลาที่ผ่านมา
แต่ดันทุรังนะมี
ยืนยันว่ารัฐบาลเน้นย้ำการควบคุมและเดินหน้ากับเศรษฐกิจพร้อมทั้งระบบสาธารณสุขวัคซีนยาเวชภัณฑ์เพื่อรองรับสถานการณ์ในทุกระดับ
แต่ไอ้ดันสูงเนี่ยไม่มีนะฮะ ทำไมคันจมูกจังเลย
ยุวธิดาภูคำนวณรายงานค่ะ
อืม
ปิดท้ายกันที่โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกวันนี้มีเตะด้วยกันสี่คู่ไปติดตามกับคุณอภินันท์อภิบาลศรีค่ะ
ฟุตบอลรีโว่ไทยลีกนัดที่ยี่สิบ วันนี้เตะครบสี่คู่นะครับโดยททบห้า
วันนี้ติจะพูดเรื่อง การ
เอสซีกดเลขห้าถ่ายทอดสดคู่โปลิศเทโรจะเปิดบ้านพบหนองบัวพิชยาเอฟซีในเวลา
กำจัดความกลัวแล้วก็เรื่องของโควิด นะเรื่องของวัคซีน
สิบ
ว่า
เกมนี้เจ้าบ้านมังกรโล่เงินที่กำลังอยู่ในช่วงมั่นใจ
เป็นยังไงเห็นแย่งฉีดกันนักกันหนา เดี๋ยวนี้นะมาตามบ้านเลยนะ
จะขาดเฉลิมศักดิ์อักขีนะครับที่ติดโทษแบน
เมื่อวานเนี่ยมาถึงบ้านเลย
โดยธัญญาวงศ์นาผู้จัดการทีมมั่นใจว่านักเตะจะทำผลงานได้ดีต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองได้ต่อเนื่องอีกนัด
ขอฉีดตามบ้านในไฟเซอร์ด้วยนะ นะ ขอฉีดไฟเซอร์ด้วย คือตัวตีเนี่ยซิโนแวคเอ่อซิโนฟาร์มไม่มีปัญหา
ส่วนทีมเยือนพญาไก่ชนที่กำลังฟอร์มเข้าที่ไม่ต่างกันนะครับเกมนี้จะไม่มีอาภาศิลปะศรีที่ติดโทษแบน
แอตตาไม่มีปัญหา นะ แต่ที่กลัวที่สุดก็คือไฟเซอร์กับโมเดอร์นา
โดยโค้ชวังธวัชชัยดำรงของตระกูลเผยว่าทีมอาจมีการ rotation นักเตะนะครับเพราะว่ามีฟุตบอลถ้วยอีกสองรายการให้ลุ้น
เพราะเราศึกษามันเป็นเชื้อสังเคราะห์ หลายคนบอกเออมันป้องกันได้ดีแต่ว่ามาตัวติไม่จริง ๆไม่อยากจะฉีดอะไรเลย
โดยเกมโปลิศเทโรพบหนองบัวพิชยะจะเริ่มที่สนามสมเด็จจินดาในเวลาสิบแปดนาฬิกาครับททบห้าเอชดีกดเลขห้าถ่ายทอดสดเช่นเคย
ไอ้เรื่องนี้ไม่อยากจะฉีดเลย แต่เมื่อวานนี้ก็ลุยกันเอง เคยคิดไว้ตอนนั้นนะคอยคิดว่าเอออีกหน่อยนะ
ส่วนโปรแกรมอีกสามคู่ขอนแก่นยูไนเต็ดจะพบกับแชมป์เก่าบีจีปทุมยูไนเต็ด
หมอพยาบาลนี่ไม่ต้องเดินฉีดตามบ้านเลยเพราะว่าอะไรคือประเทศทุกประเทศก็ต้องการให้ประชาชนของเขาประชากรของเขาเนี่ย
ทรูแบงคอกพบกับราชบุรีมิตรผล และเมืองทองพบการท่าเรือในเวลาสิบเก้านาฬิกาครับอภินันท์อภิบาลศรีรายงานครับ
ไม่มีเชื้อโรคถูกปะ นะ คือถ้าไปฉีดในแหล่งชุมชน คือบางคนฉีดแล้วก็ติด
ทานอาหารแบบจานเดียวไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับคนอื่น
อันนี้มันเรื่องจริง
ใช้ช้อนส้อมแบบส่วนตัว
<coughs> แต่ติกินเจอยู่แล้ว
จะได้ไม่กลัวติดเชื้อโรค กินอาหารแบบห่างๆอยู่กันแบบห่วงๆ
กินข้าวหมดก่อนแล้วกันเนาะ
จะช่วยลดการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ค่ะ
เตรียมเข้ารายการแล้ว
ร่วมมือร่วมใจร่วมพิชิตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกัน ด้วยความห่วงใยจากททบห้า
ถ้าจะฟังติดสดๆเนี่ยนะฮะใครที่จัดครบนะ คุณต้องฟังที่
รับฟังข่าวครั้งต่อไปเวลาสิบสี่นาฬิกาอวสดาบุญญานุช
เว็บไซต์หรือฟังวิทยุเท่านั้นนะฮะ
ศูนย์ข่าววิทยุกองทัพบก วิทยุเพื่อปวงชน สวัสดีค่ะ
ผู้หญิงบ้าอะไรไม่รู้ สดใสเป็นวันของข้า สิวขึ้นนะ
ความหวังช่วยให้เรามีกำลังใจ
เห็นไหมเข้ารายการละ
แต่ความผิดหวัง
เล่นไม่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวต้อง
จะช่วยสร้างให้เราเป็นคนใหม่
ขออนุญาตกินให้หมดก่อน มันทำน้ำ
คุณกำลังฟัง
ไม่โอเค
สถานีวิทยุกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์ระบบเอ
แล้วเดี๋ยวเจอกัน เจอกันในช่วงต่อไปนะ วันนี้มาทักทายนะวันเสาร์ที่ห้ามาทักทายเฉย
เอ็มความถี่เก้าร้อยเก้าสิบเก้า กิโลเฮิรตซ์ วิทยุเพื่อปวงชนข่าวสาร
ขอบคุณ
บันเทิง และความมั่นคงของชาติต่อไปเชิญรับฟังรายการ
รักทุกคนเสมอ บ๊ายบาย